เมื่อวันที่ 15 เมษายน 2018 ในย่านหรูของเชลซีลอนดอนชายหนุ่มชื่อแดเนียล ฟอสเตอร์วัย 27 ปีแต่งงานกับวิกตอเรีย เบนเน็ตผู้หญิงวัย 34 ปีผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จวิกตอเรียมาจากครอบครัวที่มีอิทธิพลในวงการแฟชั่นเธอเป็นเจ้าของร้านบูติกหลายแห่งในใจกลางลอนดอนและสถานะทางการเงินของเธอไม่เคยเป็นความลับในวงสังคมของพวกเขาวิกตอเรียใช้เวลา 4 ปีในการสร้างจักรวาลของเธอผ่านการทำงานหนัก ในขณะที่แดเนียลที่มาจากครอบครัวที่ค่อนข้างธรรมดาในบริสตอลต้องดิ้นรนหาความมั่นคงบ่อยครั้ง กระโดดไปมาระหว่างงานระยะสั้นและธุรกิจขนาดเล็กที่มักจะไม่ประสบความสำเร็จ ทั้งคู่พบกันที่งานกาล่าการกุศลสุดพิเศษ ในเดือนธันวาคม 2017 ที่จัดขึ้นในโรงแรมหรูใกล้สวนสาธารณะไฮพาร์คแดเนียลทำงานที่นั่นเป็นผู้ประสานงานอีเวนต์พาร์ทไทม์วิกตอเรียที่ประทับใจในเสน่ห์และหน้าตาของเขาเริ่มต้นการสนทนาที่พัฒนาไปอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นการนัดหมายหลายครั้งความสัมพันธ์ของพวกเขาก้าวหน้าไปเร็วมากในเดือนมีนาคม 2018 แดเนียลขอเธอแต่งงานระหว่างทริปสุดสัปดาห์ที่ปารีส และในเวลาเพียง1 เดือนพวกเขาก็แต่งงานในพิธีส่วนตัวที่มีเพียงครอบครัวและเพื่อนสนิทเข้าร่วม ผู้ที่รู้จักวิกตอเรียกล่าวว่าเธอรักแดเนียลอย่างลึกซึ้งเพื่อนๆบอกเล่าว่าเธอเชื่อว่าแดเนียลได้นำความสุขกลับคืนมาในชีวิตของเธอหลังจากที่เธอทุ่มเทเวลาให้กับธุรกิจของตัวเองเพียงอย่างเดียว ขณะเดนิยอวอกันแดเนียลก็เริ่มใช้ชีวิตในแบบที่เขาฝันถึงเขาย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านทาวน์เฮาส์3ชั้นของวิกตอเรียที่ถนนโอคลีขับรถยนต์คันที่2ของเธอซึ่งเป็นรถเรนจ์โรเวอร์สปอร์ตสีดำและมีชีวิตที่หรูหราที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้สัมผัสมาก่อนในปีที่แล้ว แต่ใต้ผิวของการแต่งงานที่ดูสมบูรณ์แบบนี้รอยร้าวเริ่มปรากฏขึ้น แทบจะทันทีตามคำบอกเล่าของมาริอากอนซาเลสพนักงานทำความสะอาดของวิกตอเรียทั้งคู่เริ่มมีการโต้เถียงเล็กน้อยภายใน2 สัปดาห์แรกที่อยู่ด้วยกันแดเนียลมักกลับบ้านดึกบางครั้งอ้างว่าไปพบเพื่อนเก่าหรือเข้าร่วมการประชุมด่วนวิกตอเรียที่ไว้ใจและทุ่มเทให้กับสามีใหม่ของเธอไม่เคยสงสัยในตัวเขาแต่ทว่ามาริอาสังเกตเห็นว่าโทรศัพท์ของแดเนียลมักจะดังอยู่ตลอดเวลาด้วยข้อความจากหมายเลข ที่ไม่รู้จัก และบางครั้งเขาจะออกจากห้องไปเพื่อรับสายโทรศัพท์ในที่ส่วน ตัว ลับหลังวิกตอเรียแดเนียลเริ่มใช้เวลากลางคืนไม่อยู่ที่บ้านแล้วเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2018 เพียงไม่ถึงเดือนหลังจากการแต่งงานของพวกเขาเขาได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อคลาร่าอีแวนที่บาร์ชื่อว่า The Velvet Room ตั้งอยู่ใกล้โซโหคลาร่าเป็นบาร์เทนเดอร์วัย 29 ปีที่มีชื่อเสียงในการมีความสัมพันธ์กับลูกค้าผู้มีฐานะพวกเขาเริ่มต้นความสัมพันธ์ในคืนนั้นทันทีที่พบกันแดเนียลที่รู้สึกติดอยู่ในชีวิตการแต่งงานที่สร้างขึ้นจากเงินมากกว่าความรักพบกับความตื่นเต้นและความสนใจที่เขาต้องการในตัวคลาร่าในขณะที่วิกตอเรีย นิยอยังคงโพสต์ภาพความสุขของชีวิตใหม่ ที่พวกเขามีร่วมกันบนโซเชียลมีเดียแดเนียลกำลังใช้ชีวิตสองด้านสิ่งที่เริ่มต้น จากการหลบหนีจากความเบื่อหน่ายกลายเป็นการตกอยู่ในเขตอันตรายอย่างรวดเร็ว เมื่อปลายเดือนพฤษภาคม 2018 แดเนียลเริ่มพูดถึงความไม่พอใจที่เขามีต่อวิกตอเรียกับคลาร่าบอกเป็นในถึงมรดกมหาศาลที่เขาจะได้รับหากมีอะไรเกิดขึ้นกับภรรยาของเขาขณะนั้น ไม่มีใครสงสัยเลยว่าบ้านหรูของพวกเขาที่เชลซี ซึ่งมีเสาปูนขาว และระเบียงที่เต็มไปด้วยดอกไม้จะกลายเป็นสถานที่ของการฆาตกรรมที่ช็อกที่สุดในลอนดอนในไม่ช้า เช้าวันที่ 3 มิถุนายน 2018 ดวงอาทิตย์ขึ้นอย่างเงียบๆที่ถนนโอ๊กลีสาแสงนุ่มนวลไปที่หน้าต่างกระจกขัดของทาวน์เฮาส์สุดหรูของเบนเน็ตจากอภายนอกชีวิตดูสงบ และสวยงามเหมือนเคยแต่ภายในนั้นวิกตอเรียเบนเน็ตกำลังเริ่มต้นวันใหม่คนเดียวแดเนียลไม่ได้กลับบ้านเมื่อคืนก่อน โดยอ้างในข้อความสั้นๆว่า เขากำลังไปพบกับพันธมิตรทางธุรกิจเก่า ที่แมนเชสเตอร์คำอธิบายนี้ไม่สามารถทำให้วิกตอเรียเชื่อทั้งหมด แต่เธอก็พยายามที่จะผลักความสงสัยออกไปเหมือนที่เธอทำหลายครั้งในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา เกือบ2 เดือนแล้วที่ชีวิตการแต่งงานที่วิกตอเรียฝันถึงเริ่มจะร่อนรัวชายผู้เคยไม่สามารถรอที่จะอยู่ข้างๆเธอตอนนี้กลับกลายเป็นคนห่างเหินเย็นชาและไม่ใส่ใจวิกตอเรียได้ปรึกษากับเพื่อนสนิทของเธออมิเลียฮาร์ต ในขณะที่ทานอาหารเช้าด้วยกันเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมและบอกว่าแดเนียลและกำลังทำตัวเหมือนคนแปลกหน้าและหลีกเลี่ยงการสนทนาเกี่ยวกับอนาคตของพวกเขา อาจจะเป็นแค่ความเครียด วิกตอเรียพูดพร้อมพยายามที่จะทำให้เสียงของเธอฟังดูมีความหวังแต่ใบหน้าของเธอกลับบอกเล่าเรื่องราวที่แตกต่าง ในขณะเดียวกันความสัมพันธ์ของแดเนียลกับคลาร่าอีแวนไม่ได้เป็นแค่การสังสรรค์ลับๆอีกต่อไปเขาใช้เวลาทั้งคืนที่อพาร์ตเมนต์เล็กๆของเธอในย่านชอตมักจะโกหกวิกตอเรียเกี่ยวกับเหตุการณ์ฉุกเฉินในงานคลาร่าผู้ที่รู้ว่าแดเนียลแต่งงานแล้วแต่ดูเหมือนจะไม่แคร์อะไรเลยหากไม่ใช่การสนับสนุนคำบ่นของแดเนียลเกี่ยวกับภรรยาผู้ร่ำรวยของเขา แดเนียลเป็นชายหนุ่มที่มีเสน่ห์แต่ถูกขังอยู่ในกรงทองคำและแดเนียลเริ่มมองวิกตอเรียไม่ต่างจากพันธมิตรแต่เป็นอุปสรรคที่ขวางทางระหว่างเขากับชีวิตอิสระที่เขาต้องการรวมถึงเงินทองที่เขาเชื่อว่าเขาสมควรได้รับแต่ความโลภของแดเนียลไม่ได้จำกัดแค่การบ่นกระซิบไปมาในมุมมืดของบาร์เดอะเวลเวต รูม ที่ที่ทั้งสองมักพบกันแดเนียลเริ่มพูดเรื่องมืดมนเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น หากวิกตอเรียหายไปในวันหนึ่งแรกๆคลาร่าหัวเราะทิ้งมันไป แต่เมื่อเวลาผ่านไปเรื่องตลกเหล่านั้นเริ่มกลายเป็นเรื่องที่จริงจังขึ้นเรื่อยๆเธอจะได้ทุกอย่างใช่ไหมล่ะ เธอถามในคืนหนึ่งขณะจิบจินและโทนิกแดเนียลยิ้มเยาะและพยักหน้าเพียงเล็กน้อย ในช่วงต้นเดือนมิถุนายนแดเนียลเริ่มค้นหาวิธีการที่จะควบคุมทรัพย์สินทั้งหมดของวิกตอเรียซึ่งไม่เพียงแต่รวมถึงทรัพย์สินของเธอแต่ยังรวมถึงประกันชีวิตจำนวนมากที่เธอได้อัปเดตหลังจากการแต่งงานของพวกเขาโดยตั้งชื่อแดเนียลเป็นผู้รับผลประโยชน์เพียงคนเดียวข้อเท็จจริงนี้ทำให้เจตนาของแดเนียลยิ่งอันตรายขึ้นแม้ว่าจะไม่มีใครในวงสังคมของวิกตอเรียรู้เลยถึงพายุที่กำลังเติบโตอยู่หลังประตูบ้านทาวน์เฮาส์ของเธอ วิกตอเรียแม้จะมีความฉลาดและความเชี่ยวชาญทางธุรกิจแต่ยังคงยึดมั่นในความเชื่อที่ว่าการแต่งงานของเธอสามารถถูกกอบกู้ได้เธอวางแผนการท่องเที่ยวสุดเซอร์ไพรส์ในช่วงสุดสัปดาห์ที่บาร์สำหรับทั้งสองคนเท่านั้นหวังว่าอาจจะช่วยจุดประกายความสัมพันธ์ที่เคยมีให้กลับมาเธอทิ้งโน้ตไว้ให้แดเนียลในครัวเช้าวันนั้นไปเที่ยวกันในสุดสัปดาห์นี้เธอแค่เราไม่ทำงานไม่เครียดฉันรักเธอ แต่แดเนียลกลับไม่ตอบโน้ตนั้นในบ่ายวันเดียวกันเขากำลังวางแผนกับคลาร่าแผนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับวิกตอเรียอีกต่อไป สิ่งที่วิกตอเรียไม่รู้คือวันของเธอกำลังจะหมดลงและชายที่เธอไว้ใจที่สุดกำลังเตรียมการที่จะทำให้เธอตื่นขึ้นมาไม่ได้อีกเลยคืนวันที่ 8 มิถุนายน 2018 จะถูกจดจำว่าเป็นครั้งสุดท้ายที่ใครก็เห็นวิกตอเรียเบนเน็ตมีชีวิตอยู่ ในเย็นวันศุกร์นั้นวิกตอเรียเตรียมมื้อค่ำเงียบๆที่บ้านเธอจัดโต๊ะอาหารในห้องรับแสงของทาวน์เฮาส์บนถนนโอ๊กลีย์จุดเทียนกลิ่นวานิลลาและตั้งขวดชาร์ดอนเน่ปีเก่าขึ้นมาเธอต้องการสร้างบรรยากาศที่สมบูรณ์แบบสำหรับพวกเขาที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ใหม่แดเนียลในที่สุดก็ยอมใช้เวลากับเธอที่บ้านหลังจากที่เขาอ้างเหตุผลหลายอย่างและไม่อยู่บ้านมาหนึ่งสัปดาห์วิกตอเรียเห็นว่าเป็นสัญญาณแห่งความหวัง แดเนียลเดินเข้ามาที่ประตูหน้าประมาณ 19:45 น.แต่งตัวในเสื้อเบลเซอร์สีดำ และกางเกงยีนเหมือนเคยสำหรับวิกตอเรียเขาดูเหนื่อยล้าแต่ยังคงดูห่างเหินสิ่งที่เธอไม่รู้คือแดเนียลมาจากการใช้เวลาบ่ายร่วมกับคลาร่าอีแวนวางแผนสุดท้ายที่จะทำให้การแต่งงานของเขาจบลงและทำให้ชีวิตภรรยาของเขาหยุดลง ระหว่างมื้อค่ำวิกตอเรียพยายามทำตัวสนุกสนานและพูดคุยตามปกติตามที่มาเรียแม่บ้าน ที่ได้ยินบางส่วน จากในครัววิกตอเรียพยายามถามแดเนียลเกี่ยวกับวันของเขางานของเขาและว่าคิดจะพูดคุยเกี่ยวกับการเดินทางไปบาร์ที่ใกล้จะมาถึงไหมแต่คำตอบของแดเนียลกลับสั้นและไม่สนใจเขากินอาหารไปโดยที่มองไปที่โทรศัพท์ของเขาอยู่บ่อยๆราวกับว่ากำลังรอข้อความที่ไม่เห็น สิ่งที่วิกตอเรียคิดว่าเป็นเพียงความตึงเครียดในชีวิตคู่กลับเป็นความคาดหวังที่เพิ่มขึ้นของแดเนียลสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในคืนนั้นเวลา 22:15 น.หลังจากที่ดื่มไวน์เสร็จจากวิกตอเรียขอโทษตัวเองขึ้นชั้นบนเพื่อเตรียมตัวเข้านอนแดเนียลบอกกับเธอว่าเขาจะขึ้นไปในไม่ช้าแต่เขากลับอยู่ข้างล่างนานเกือบ1 ชั่วโมงเดินไปมาในห้องนั่งเล่นและส่งข้อความถึงคลาร่าข้อความที่แลกเปลี่ยนในคืนนั้นจะกลายเป็นหลักฐานสำคัญในการสืบสวนของตำรวจ เวลาประมาณ 23:05 น.แดเนียลเข้าไปในห้องนอนใหญ่วิกตอเรียหลับแล้วหลอดไฟข้างเตียง ยังส่องแสงอ่อนๆในมือของแดเนียลคืออาวุธที่เขาเลือกไว้เป็นรูปปั้นหินอ่อนจากคอลเลกชันศิลปะส่วนตัวของวิกตอเรียรายงานจากตำรวจได้บรรยายเหตุการณ์ในฉากนั้นอย่างน่าขนลุกแดเนียลตีวิกตอเรียที่ท้ายทอยขณะเธอกำลังนอนหลับทำให้เธอเสียชีวิตในทันทีไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ไม่มีเสียงกรีดร้องไม่มีสิ่งของแตก หากมีเพียงความเงียบหลังจากฆาตกรรมแดเนียลจัดฉากในห้องนอนให้ดูเหมือนอุบัติเหตุเขาทำเก้าอี้ล้ม และวางรูปปั้นไว้ใกล้มือของวิกตอเรียราวกับว่าเธอล้มลงขณะพยายามย้ายมัน จากนั้นเขาก็คลุมร่างเธอด้วยผ้าห่มเหมือนกับว่ากำลังพาเธอเข้านอนในตอนกลางคืนก่อนที่จะออกจากห้องแดเนียลนำโทรศัพท์ของวิกตอเรียไปและลบข้อความล่าสุดรวมถึงข้อความที่เธอส่งไปหามิเลียเกี่ยวกับแผนการท่องเที่ยวที่พวกเขาวางไว้เขาจึงส่งข้อความถึงคลาร่าอีกหนึ่งข้อความอัปเดตสุดท้ายเสร็จแล้วเจอกันพรุ่งนี้ 1:30 น.แดเนียลออกจากบ้านและบอกมาเรียที่กำลังล็อกห้องครัวในคืนนั้นว่า เขาจะไปพบเพื่อนวิกตอเรียหลับแล้วเขาพูดอย่างไม่สะทกสะท้านออกจากบ้านไปโดยไม่ทิ้งร่องรอยของความผิด เช้าวันถัดมาชีวิตที่วิกตอเรียคิดว่าเธอได้สร้างขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แบบก็ได้สิ้นสุดลงและไม่นานความลับที่แดเนียลคิดว่าเขาสามารถปิดไว้ได้ก็เริ่มจะเปิดเผย เช้าวันที่ 9 มิถุนายน 2018 เริ่มต้นเหมือนวันอื่นๆในย่านเชลซีที่เงียบสงบแต่ภายในบ้านเบนเน็ตบางสิ่งรู้สึกไม่ถูกต้องเวลาประมาณ 8:15 น.มาเรียกอนซาเลสแม่บ้านมาถึงตามปกติเพื่อเตรียมอาหารเช้าคาดหวังว่าจะเห็นวิกตอเรียตื่นแล้ว และนั่งอ่านอีเมลในครัวแต่มาเรียกลับพบว่าบ้านเงียบผิดปกติหลังจากผ่านไปเกือบ1 ชั่วโมงโดยไม่ได้ยินเสียงใดๆจากชั้นบนมาเรียเริ่มรู้สึกกังวลมันไม่เหมือนวิกตอเรียเลยที่จะนอนหลับจนสายขนาดนี้โดยเฉพาะในวันเสาร์เวลาประมาณ 9:10 น.มาเรียค่อยๆเดินขึ้นไปยังห้องนอนใหญ่ประตูแง้มอยู่นิดหน่อย และเมื่อเธอสอดสายตามองเข้าไปภาพตรงหน้าทำให้เธอยืนนิ่งราวกับถูกตรึงวิกตอเรียนอ่อนแน่นิ่งอยู่ใต้ผ้าห่มสีหน้าซีดเซียวและไม่มีการตอบสนองมองเผินๆเหมือนกับว่าเธอกำลังหลับอย่างสงบแต่เมื่อมาเรียเรียกชื่อเธอเบาๆแล้วเขย่าไหล่ก็ไม่มีปฏิกิริยาใดๆจากร่างนั้นจนกระทั่งเธอสังเกตเห็นคราบเลือดแห้งบริเวณไหล่ผมของวิกตอเรียและรูปปั้นหินอ่อนวางอยู่บนพื้นใกล้ๆอย่างผิดที่ผิดทาง ความตื่นตระหนกเข้าครอบงำมาเรียรีบกดโทร 999 ทันที และในไม่กี่นาทีรถพยาบาลและตำรวจก็มาถึงที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่พยาบาลประกาศการเสียชีวิตของวิกตอเรียเบนเน็ตเมื่อเวลา 9:34 น.และด้วยอาการบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างเห็นได้ชัดทำให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติต่อสถานที่เกิดเหตุนี้ ในฐานะคดีต้องสงสัยตั้งแต่แรก สารวัตรนักสืบเอลเลียตเฟรเซอร์นายตำรวจผู้มากประสบการณ์จากตำรวจนครบาลเป็นผู้นำการสอบสวนหลังจากตรวจสอบห้องในเบื้องต้นเขาพบรายละเอียดที่น่ากังวลหลายประการ ลักษณะของคราบเลือดบ่งบอกถึงการถูกตีด้วยของแข็งเพียงครั้งเดียวอย่างรุนแรงไม่มีร่องรอยการงัดแงะหรือการต่อสู้ภายในบ้านทรัพย์สินและเครื่องประดับของวิกตอเรียไม่ถูกแตะต้อง คนแรกที่ถูกสอบสวนคือตัวมาเรียเองด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเธอเล่าว่าแดเนียลออกจากบ้านกลางดึก โดยอ้างว่าจะไปพบเพื่อนเมื่อเจ้าหน้าที่ถามว่าแดเนียลอยู่ที่ไหนมาเรียแจ้งว่าจนถึงเวลา 11 โมงเขายังไม่กลับมา แดเนียลถูกพบตัวที่แฟลตของคลาร่าอีแวนในย่านชอดิต ห่างออกไปเพียง 30 นาทีตำรวจพบว่าเขานิ่ง อาบน้ำแล้ว และแต่งตัวเรียบร้อยราวกับว่าไม่มีเรื่องผิดปกติเกิดขึ้นเมื่อสอบถามถึงการหายตัวไปของเขาแดเนียลอธิบายว่าเขาค้างคืนกับเพื่อนหลังประชุมงานจนดึกและเพิ่งจะได้รับข้อความจากมารีเกี่ยวกับวิกตอเรีย เจ้าหน้าที่พาแดเนียลกลับไปที่บ้านเบนเน็ตและแจ้งข่าวการเสียชีวิตของภรรยา ซึ่งปฏิกิริยาของเขาสร้างความตกตะลึงให้กับทุกคนเขาแสดงออกถึงความตกใจน้อยมากหรือแทบไม่มีเลยเขาเพียงแค่ถามว่าเกิดอะไรขึ้น โดยไม่มีคำถามเพิ่มเติม หรือแสดงความเศร้าใดๆ นักสืบเฟรเซอร์จึงจดบันทึกพฤติกรรมของแดเนียลไว้ทันทีระหว่างการตรวจสอบเบื้องต้น เจ้าหน้าที่พบกล้องวงจรปิดเล็กๆติดอยู่ในประตูทางเข้าภาพจากวิดีโอนั้น แสดงให้เห็นชัดเจนว่าแดเนียลออกจากบ้านเวลา 1:30 น.ตรงกับคำให้การของมารีอย่างไรก็ตาม ไม่มีภาพของใครคนอื่นเข้าออกบ้านตลอดทั้งคืนจุดนี้ทำให้ทีมสอบสวนกังวลอย่างหนักหากไม่มีผู้บุกรุกและแดเนียลเป็นคนสุดท้ายที่อยู่ในบ้านก่อนพบศพวิกตอเรียความสงสัยย่อมต้องหันไปที่เขาโดยธรรมชาติ รายงานชันสูตรศพอย่างเป็นทางการที่จัดทำเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน ยืนยันว่าวิกตอเรียเสียชีวิตจากการกระแทกอย่างแรงที่ท้ายทอย แพทย์นิติเวชประมาณว่าเวลาเสียชีวิตอยู่ระหว่าง 23 นาฬิกาถึงเที่ยงคืนของวันที่ 8 มิถุนายน ซึ่งตรงกับเวลาที่แดเนียลอยู่ที่บ้านภายในเวลา 48 ชั่วโมงสิ่งที่เคยดูเหมือนอุบัติเหตุอันน่าเศร้า ตอนนี้ถูกพิจารณาเป็นคดีฆาตกรรมที่เป็นไปได้ เพื่อนและครอบครัวของวิกตอเรียถูกเรียกตัวมาสอบถาม และข่าวลือเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ห่างเหินของแดเนียล รวมถึงการหายหน้าเป็นประจำเริ่มแพร่กระจายออกไปยิ่งน่ากังวลยิ่งขึ้นไปอีกเมื่อตำรวจพบว่ากรมธรรม์ประกันชีวิตที่วิกตอเรียเพิ่งอัปเดต ซึ่งมีมูลค่าเกือบ 2 ล้านปอนด์ระบุให้แดเนียลเป็นผู้รับผลประโยชน์เพียงคนเดียว สิ่งที่เคยเป็นภาพของชีวิตแต่งงานที่สมบูรณ์แบบกำลังพังทลายลงอย่างรวดเร็วในสายตาของเจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมาย แต่เมื่อเจ้าหน้าที่นักสืบขุดลึกลงไปมากขึ้น พวกเขาก็ได้พบความลับที่ไม่มีใคร รวมถึงวิกตอเรีย เคยคาดคิดมาก่อนภายในวันที่ 12 มิถุนายน ปี 2018 การสืบสวน การเสียชีวิตของวิกตอเรียเบนเน็ตได้พัฒนาไปอย่างรวดเร็วในขณะที่นักสืบตรวจสอบประวัติการโทรของแดเนียล การใช้จ่ายทางการเงิน และการติดต่อส่วนตัวสิ่งที่ค้นพบกลับสร้างความตะลึง และทำให้คดีนี้เปลี่ยนจากความสงสัยกลายเป็นความน่าจะเป็นอย่างยิ่งว่าเป็นการฆาตกรรม จุดเปลี่ยนสำคัญมาถึงเมื่อสารวัตรนักสืบเอลเลียตเฟรเซอร์อนุญาตให้ทำการวิเคราะห์ทางนิติเวชอย่างละเอียดบนโทรศัพท์ของแดเนียลสิ่งที่พวกเขาพบนั้นคือหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้ของการนอกใจข้อความกว่า 300 ข้อความระหว่างแดเนียลและคลาร่าอีแวนถูกส่งหากันในเวลาเพียงเดือนเดียว แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องของการคบชู้ที่ดึงดูดความสนใจของทีมสอบสวน มันคือเนื้อหาในข้อความหนึ่งในข้อความจากแดเนียลถึงคลาร่าถูกส่งในช่วงบ่ายของวันที่ 8 มิถุนายน เพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนวิกตอเรียจะเสียชีวิตมีใจความว่า คืนนี้คือคืนที่รอคอยหลังจากนี้จะมีแค่เราไม่ต้องแกล้งทำอีกต่อไป และคลาร่าตอบกลับว่า ฉันหวังว่านายจะรู้ว่ากำลังทำอะไรพอจบแล้ว นายจะได้เป็นอิสระ การสื่อสารที่น่าตกใจนี้ยืนยันไม่เพียงแต่ความสัมพันธ์ของแดเนียลกับคลาร่าแต่ยังชี้ไปถึงแรงจูงใจ และแผนการที่อาจอยู่เบื้องหลังการตายของวิกตอเรียคดีนี้เริ่มชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุ หรือเหตุการณ์สุ่มแต่เป็นการวางแผนล่วงหน้า การสืบสวนเพิ่มเติมในประวัติการค้นหาของแดเนียลเผยให้เห็นรายละเอียดอันน่าขนลุก ตลอดช่วงหลายสัปดาห์ก่อนเกิดเหตุเขาได้ค้นหาหัวข้อต่างๆ เช่น จะจัดฉากให้เหมือนอุบัติเหตุได้อย่างไร อาการบาดเจ็บที่ศีรษะขณะหลับ ระยะเวลาที่การกระทบกระเทือนสมองนำไปสู่ความตาย และกระบวนการเคลมประกันชีวิตในสหราชอาณาจักร การค้นหาเหล่านี้ดำเนินการจากแล็ปท็อปส่วนตัว ซึ่งเจ้าหน้าที่พบที่แฟลตของคลาร่า ยิ่งทำให้เกิดความสงสัยเพิ่มขึ้นว่าเธอมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรง นักสืบยังสืบค้นบัญชีการเงินของแดเนียลด้วยแม้ว่าเขาจะใช้ชีวิตหรูหรากับวิกตอเรียแต่บัญชีธนาคารส่วนตัวกลับสะท้อนภาพอีกด้านก่อนแต่งงานแดเนียลมีหนี้สะสมกว่า 45,000 ปอนด์จากเงินกู้ บัตรเครดิต และธุรกิจที่ล้มเหลวแต่ก่อนที่วิกตอเรียจะเสียชีวิตไม่ถึง2 สัปดาห์เขาได้ยื่นคำร้องขอโอนเงินผลประโยชน์จากประกันชีวิตไปยังบัญชีต่างประเทศใหม่ภายใต้ชื่อของเขาเอง ในขณะที่ตำรวจพยายามเชื่อมโยงหลักฐานเหล่านี้คลาร่าก็ถูกเรียกตัวมาสอบปากคำในวันที่ 13 มิถุนายน ตอนแรกเธอปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยกล่าวว่าแดเนียลเคยบอกเธอว่าเขากำลังจะหย่ากับวิกตอเรียและเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่แสดงข้อความให้ดูและเผชิญหน้ากับหลักฐานจากประวัติการค้นหาท่าทีของเธอก็เปลี่ยนไป ในคำให้การที่ถูกบันทึกคลาร่ายอมรับว่า เขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนถูกขังเขาบอกว่าเขารักฉันและทางเดียวที่จะออกไปได้คือถ้าเธอไม่อยู่แล้ว แต่ฉันไม่คิดว่าเขาจะทำจริงๆฉันนึกว่าเขาแค่พูดไปงั้นเองเขาบอกว่าเขาต้องการเงินมันคือทางออกของเราคำสารภาพนี้เปลี่ยนทิศทางของคดีโดยสิ้นเชิงตอนนี้นักสืบมีลำดับเวลาแรงจูงใจและความเชื่อมโยงที่ชัดเจนระหว่างแดเนียลคลาร่าและการตายของวิกตอเรีย แต่ยังมีบิดสุดท้ายรออยู่ภาพจากกล้องวงจรปิดของบาร์เววิรูมเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 1 วันก่อนวิกตอเรียจะเสียชีวิต แสดงให้เห็นแดเนียลและคลาร่านั่งในบูธเงียบๆร่วมกันเกือบ2 ชั่วโมงพวกเขาถูกจับภาพขณะกระซิบกระซาบและส่งโทรศัพท์ของแดเนียลให้กันไปมา แม้จะไม่มีเสียงแต่หลังจากที่ตำรวจจับเวลาให้ตรงกับข้อความที่แลกเปลี่ยนในคืนนั้นพวกเขาสรุปได้ว่าทั้งคู่กำลังร่างแผนขั้นสุดท้ายร่วมกันชีวิตอันหรูหราที่แดเนียลสร้างจากคำโกหกกำลังพังทลายอย่างรวดเร็วสิ่งที่เขาเคยคิดว่าเป็นแผนร้ายที่ติกำลังพังลงภายใต้หลักฐานมหาศาลและตอนนี้ทั้งเขาและคลาร่าต่างตกเป็นผู้ต้องสงสัยร้ายแรงในข้อหาสมคบคิดการฆาตกรรมภายในสิ้นสัปดาห์นั้นหมายจับก็เริ่มถูกจัดเตรียมไว้แล้วเช้าวันที่ 15 มิถุนายน ปี 18 นักสืบลงมือทันทีเวลา 7:45 น.แดเนียล เบนเน็ตถูกจับกุมที่บ้านพักตระกูลเบนเน็ตในขณะที่เขากำลังนั่งกินอาหารเช้าเพียงลำพังสงบนิ่งและสุขุมแดเนียลเอ่ยเพียงคำถามเดียวเมื่อเจ้าหน้าที่ก้าวเข้าไปในครัว มีเหตุผลอะไร สารวัตรนักสืบเอลเลียตเฟรเซอร์ตอบอย่างชัดเจนและตรงไปตรงมา ว่า สงสัยว่าคุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมวิกตอเรียเบนเน็ตและสมคบคิดวางแผนการฆาตกรรม ในเวลาเกือบจะเดียวกันที่ชอดิตคลาร่าอีแวนก็ถูกควบคุมตัวแตกต่างจากแดเนียล คลาร่าแสดงความหวาดกลัวอย่างชัดเจนมือของเธอสั่นไหวขณะถูกนำตัวออกจากอพาร์ตเมนต์เพื่อนบ้านต่างจับจ้องผ่านหน้าต่างขณะที่บาร์เทนเดอร์สาวผู้เคยไร้กังวลถูกนำตัวขึ้นรถตำรวจไป ที่สถานีตำรวจการสอบปากคำเริ่มต้มขึ้นแดเนียลนั่งอยู่ตรงข้ามกับนักสืบเฟรเซอร์ในห้องสอบสวนเล็กๆเขาปฏิเสธทุกอย่างโดยอ้างว่าข้อความเหล่านั้นถูกนำออกจากบริบทและยืนยันว่าความสัมพันธ์กับคลาร่านั้นเป็นเพียงแค่ทางใจไม่ใช่ทางกาย ใช่ผมไม่มีความสุขแดเนียลยอมรับ แต่ผมรักวิกตอเรียผมไม่มีวันทำร้ายเธอคุณเข้าใจผิดทั้งหมดแล้ว แต่เมื่อหลักฐานทั้งหมดถูกวางต่อหน้าเขาข้อความสนทนาประวัติการค้นหาเอกสารประกันชีวิตและคำสารภาพบางส่วนของคลาร่าท่าทีที่มั่นใจของแดเนียลเริ่มสั่นคลอนในขณะเดียวกันคลาร่าซึ่งกำลังเผชิญหน้ากับการสอบสวนของตนเองก็พังทลายลงอย่างสิ้นเชิงน้ำตาไหลพรากขณะเล่าความจริงให้เจ้าหน้าที่ฟัง เขาบอกฉันว่าเขาติดกับว่าวิกตอเรียควบคุมทุกอย่างทุกอย่างเลย เขาบอกว่าถ้าเธอตาย เขาจะได้เงินแล้วเราจะได้หนีไปต่างประเทศด้วยกัน ฉันนึกว่าเขาแค่ฝันไปฉันไม่เคยเชื่อเลยว่าเขาจะทำจริงๆเธอยอมรับว่าพวกเขาเคยพูดถึงสถานการณ์ต่างๆแม้กระทั่งล้อเล่นเกี่ยวกับวิธีการแต่เธอยืนยันว่าเธอไม่ได้อยู่ในคืนที่เกิดเหตุและไม่ได้มีส่วนร่วมโดยตรงอย่างไรก็ตามการที่เธอรู้แผนการล่วงหน้าก็ทำให้เธอมีความผิดร่วมอยู่ดีขณะที่แดเนียลนั่งอยู่ในห้องขังรอการตั้งข้อหาอย่างเป็นทางการนักสืบก็ค้นพบหลักฐานสำคัญอีกชิ้นตู้นิรภัยลับขนาดเล็กในห้องนอนของทั้งคู่ซึ่งวิกตอเรียริพอร์ติลีใช้เก็บเอกสารส่วนตัวถูกพบว่าถูกเปิดทิ้งไว้และว่างเปล่า อย่างไรก็ตามหน่วยนิติวิทยาศาสตร์สามารถกู้ลายนิ้วมือบนปุ่มหมุนตู้นิรภัยได้และพบว่าเป็นของแดเนียลเพียงผู้เดียว ภายในตู้ดังกล่าวคือพินัยกรรมฉบับปรับปรุงล่าสุดของวิกตอเรียฉบับที่มีกำหนดจะลงนามและส่งภายในสัปดาห์ถัดไปซึ่งจะตัดแดเนียลออกจากสิทธิ์ในทรัพย์สินทางการเงินทั้งหมด แดเนียลต้องรู้เรื่องนี้ somehow และลงมือก่อนที่จะสูญเสียทุกอย่างภายในวันที่ 18 มิถุนายนแดเนียลและคลาร่าถูกตั้งข้อหาอย่างเป็นทางการแดเนียลถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อนสมคบคิดวางแผนฆาตกรรมและฉ้อโกงขณะที่คลาร่าแม้จะไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุก็ถูกตั้งข้อหาสมรู้ร่วมคิดในการฆาตกรรมและให้ความช่วยเหลือคดีนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วเมืองเชลซีภาพลักษณ์ของชายหนุ่มผู้ดูมีเสน่ห์และสมบูรณ์แบบที่แต่งงานเข้าตระกูลราวกับเทพนิยายพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง สื่อมวลชนหลั่งไหลเข้ามาบนถนนเงียบสงบผู้สื่อข่าว ยืนรายงานหน้าบ้านเบนเน็ตบรรยายถึงสามีเลือดเย็นผู้ลงมือฆ่าเพื่อความร่ำรวย ในขณะที่แดเนียลนั่งอยู่ในห้องขังรอการพิจารณาคดีความฝันของเขาในการใช้ชีวิตอย่างเสรีกับคลาร่าพร้อมเงินล้าน ในธนาคารพังทลายลง สิ่งที่รออยู่ข้างหน้ามีเพียงผนังเย็นเฉียบ ลูกกรงเหล็ก และปีแห่งการจมอยู่กับความจริงว่าความโลภของเขาเองคือสิ่งที่พรากชีวิตของวิกตอเรียไป แต่ในขณะที่ตำรวจคิดว่าพวกเขาได้คลี่คลายทุกชิ้นส่วนของปริศนาแล้ว ความลับสุดท้ายยังคงรอการเปิดเผยรายละเอียดหนึ่ง ซึ่งจะเปลี่ยนวิธีที่ผู้คนจดจำคดีนี้ไปตลอดกาล การพิจารณาคดีของแดเนียล เบนเน็ตและคลาร่า อีแวนเริ่มขึ้นในวันที่ 14 มกราคม 2019 ที่ศาลโอลด์เบลลีในลอนดอน ห้องพิจารณาคดีแน่นขนาดไปด้วยนักข่าว สมาชิกในครอบครัว และผู้สนใจที่ติดตามคดีนี้มาอย่างใกล้ชิดเป็นเวลาหลายเดือน เรื่องราวของชายหนุ่มผู้แต่งงานเข้าตระกูล ร่ำรวยแล้วกลับฆ่าภรรยาเพียงไม่กี่สัปดาห์ต่อมา ได้สะกดความสนใจของสาธารณชนทั่วประเทศ ฝ่ายอัยการนำเสนอคดีที่ชัดเจนและรุนแรงตลอดหลายสัปดาห์พวกเขาวางลำดับเหตุการณ์ นำเสนอหลักฐานดิจิทัลที่ชี้ชัด และเจาะลึกแรงจูงใจทางการเงิน พวกเขาอธิบายถึงหนี้สินอย่างหนักของแดเนียล ความสัมพันธ์ลับกับคลาร่า และความกลัวที่เพิ่มขึ้นว่าวิกตอเรียจะเปลี่ยนพินัยกรรม พวกเขาโต้แย้งว่าแดเนียลเห็นทางอาเกียงทางเดียว กำจัดวิกตอเรียก่อนที่เธอจะตัดเขาออกจากพินัยกรรม รับเงินประกันชีวิต2 ล้านปอนด์แล้วเริ่มต้นใหม่กับคลาร่า หลักฐานสำคัญ ได้แก่ ข้อความที่กล่าวโทษอย่างชัดเจนระหว่างแดเนียลกับคลาร่าในคืนที่เกิดเหตุ ประวัติการค้นหาอินเทอร์เน็ตของแดเนียลที่แสดงว่า เขาเคยศึกษาข้อมูลเรื่องอาการบาดเจ็บที่ศีรษะที่ทำให้เสียชีวิต และขั้นตอนการเคลมประกันชีวิต คำรับสารภาพที่บันทึกไว้ของคลาร่า ซึ่งเธอยอมรับว่ารู้แผนการฆาตกรรม แต่ยืนยันว่าไม่คิดว่าแดเนียลจะทำจริง เพื่อนและครอบครัวของวิกตอเรียให้การอย่างสะเทือนใจบรรยายภาพของหญิงสาวผู้เต็มไปด้วยความรัก แต่ก็เริ่มระแคะระคายต่อพฤติกรรมเย็นชาของสามี เพื่อนสนิทที่สุดของเธออมีเลียคลาร์กอ้างถึงข้อความสุดท้ายของวิกตอเรีย ซึ่งส่งไม่กี่ชั่วโมงก่อนเธอเสียชีวิต ฉันรู้สึกว่าแดเนียลปิดบังอะไรบางอย่างอาจจะคิดมากไปก็ได้แต่บางอย่างมันไม่ถูกต้องเลย ฝ่ายทนายของแดเนียลพยายามโต้แย้งว่าการตายเป็นอุบัติเหตุ วิกตอเรียลื่นล้มแล้วศีรษะกระแทก พวกเขายืนยันว่าข้อความเป็นเพียงจินตนาการที่ประมาทและไม่มีหลักฐานว่ามีการไตร่ตรองไว้ก่อน แต่น้ำหนักของหลักฐาน โดยเฉพาะพฤติกรรมหลังการฆาตกรรมนั้นยากจะเพิกเฉย การเปิดเผยที่ช็อกที่สุดเกิดขึ้นในสัปดาห์สุดท้ายของการพิจารณาคดี นักสืบค้นพบว่าแดเนียลยื่นขอเอกสารเดินทางฉุกเฉิน ภายใน3 วันหลังงานศพของวิกตอเรีย แผนของเขาคือออกจากสหราชอาณาจักรถาวรถอนเงินประกันเข้าบัญชีนอกประเทศแล้ว หายตัวไปพร้อมกับคลาร่า นั่นคือตะปูตอกฝาโลงสุดท้ายของฝ่ายจำเลย ในวันที่ 2 มีนาคม 2019 หลังจากคณะลูกขุนใช้เวลาเพียง 4 ชั่วโมง พิจารณา แดเนียล เบนเน็ตถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาฆาตกรรม โดยไตร่ตรองไว้ก่อนและสมคบคิดวางแผนการฆาตกรรม เขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีสิทธิ์ได้รับการลดโทษ ส่วนคลาร่า อีแวนแม้จะรอดจากโทษสูงสุด เนื่องจากความร่วมมือกับตำรวจแต่ก็ถูกตัดสินจำคุก 12 ปีฐานสมรู้ร่วมคิดในการฆาตกรรม ครอบครัวของวิกตอเรียออกแถลงการณ์สั้นๆภายหลังคำตัดสิน วิกตอเรียคือผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความเมตตาความทะเยอทะยานและความรักเธอสมควรได้รับอะไรมากกว่านี้วันนี้ความยุติธรรมได้เกิดขึ้น แม้มันจะไม่สามารถพาเธอกลับมาได้ บ้านของตระกูลเบนเน็ตบนถนนโอ๊กลีย์ถูกขายในเวลาต่อมา หน้าบ้านที่เคยสวยงามบัดนี้กลายเป็นเครื่องเตือนความเงียบงันถึงความมืดมิดที่เคยเกิดขึ้นภายในกำแพงของมัน เรื่องราวของแดเนียลกลายเป็นตัวอย่างเยือกเย็นว่าความโลภและการทรยศสามารถผลักใครคนหนึ่ง ให้ทำลายชีวิตที่เขาอ้างว่ารักได้ สิ่งที่เริ่มต้นจากการแต่งงานในฝันจบลงด้วยโศกนาฏกรรม นิทานตวนใจที่สื่อมวลชนภายหลังเรียกว่า โศกนาฏกรรมเชลซี และแล้วคดีก็ปิดลง แต่สำหรับผู้ที่เคยรู้จักวิกตอเรีย ความสูญเสียที่แท้จริงไม่อาจวัดได้ด้วยคำพิพากษาหรือโทษจำใดๆ มันจะยังคงหลอกหลอนอยู่เงียบๆในความทรงจำของทุกคน ว่าชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวังถูกช่วงชิงไปเร็วเกินไป